บดอยหายสู มีผู้ใจบุญ ลงมาโอบอุ้ม ไทยเอเชีย ตั้นได้มาตุ้ม ห่วงจับมือกลุ่ม ฟูมฟักตาลงคงก่อนโซวอนหมดนัก เป็น หากเงา มาเมินสังคมยุคนี้ ปวนปีเหลือเกิน ตกเป็นทาสเงิน เมาเพลินปั่นบ้า หลงนิยม สังคมก้มหน้า หลั่งไหลเข้ามากระทบวัฒนธรรมเออสงครามหกเครื่องมือ ต่อสู้บ่มี ช่วยปกป้องไว้ เพื่อเกียรติศักดิ์ศรี เพราะเป็นของดีกู้เมืองกู้บ้าน ขอสู้ป้องไว้ เพื่อเกียรติศักดิ์ศรี เพราะเป็นของดี กู้เมืองกู้ บ้าน สวัสดีเจ้า พี่น้องจังหวัดเชียงราย คนเคยหัน อีแม่ก็มีบ่เคยหันก็มีเจ้านี่เคยได้ไปซอตามบ้านเปิ้นก็คงจะมีหลายอยู่นะเจ้า วันนี้ขอขอบคุณไทยแอร์เอเชีย ตั้น มาอุ้มชูดูแลศิลปะวัฒนธรรมของเฮาเนี่ยเจ้าแม่บัวซอนอายุเจ็ดสิบมาเนี่ย ประเด็นนี้หมอกอายุชาวห้านี่เนอะก็จะมาม่วนอกม่วนใจกว่า เท่าแล้วนะแม่ยังไม่ยอมเท่าแต่นะเพราะดีใจเอเอเชียเพิ่นมาให้กำลังใจหมู่เฮานะเจ้าเขาเป็นแจ้งโซ่เขาก็ตายเนาะประเดี๋ยวนี้นะ โอ้โถเวทีเขาจะอลังการต่อไปเรื่อยๆนะเจ้าการมาช่วยส่งเสริมฮือทุนและ เปิดโอกาสให้เยาวชนนะเจ้า ที่ยังบ่ได้รู้จักเสียงจ้อยเสียงโซ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของบ้านเฮาเมืองเฮานะเจ้า แม่บัวซอนเป็นจักซอแต่เมื่อพศสองพันห้าร้อยแล้วนี่ ตั้งเมื่อเป็นอีน้องบัวซอนเดี๋ยวเป็นอุ้ยบัวซอนแล้วดู <laughs> เจ็ดสิบมานี่ละเจ้าเนาะก็จะขอ ใจ ใจนี่ใจศีลให้สังคมมาอยู่นะเจ้า เดี๋ยวนี้ ความจริงไปซ่อนไหนก็ได้มีเงินเดือนกินแล้วรอศิลปินแห่งชาตินะเจ้า ฉะนั้น ขอเพื่อน้องๆเยาวชนที่มาเข้าค่าย ฝึกซอเงียนซอ มาช่วยกัน สืบ มาช่วยกันสาน หมู่พ่อครูแม่ครูเฮามีผลเลิกมาเตอที่นั่งนี่เป็นแลบคนนี้จักซอทั้งนั้น เฮามาช่วยกันอนุรักษ์ การอนุรักษ์นี้นะเจ้าบอกใจว่า อนุรักษ์รักษาว่าห้าเนาะบ่เฮือมันได้เกิดได้งอกก็บ่ใจก็จะเอาก๊อกพวกไว้ใหญ่นะ การอนุรักษ์นี้เฮาจะฮือเสียงโซเสียงโจ้ยนี้ เสียงกำเมืองเฮานี้คืออยู่กู้แผ่นดินไป แล้วจะแยกอย่างใดให้มันเข้ากับคนรุ่นใหม่ เฮาก็ต้องมาพัฒนา เฮาต้องมาพัฒนา อย่างดนตรีแต่ก่อนนี้ แม่เก่งแม่เขานี่มาเก่งนะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ยังโซยังอันอยู่โคตรถวายแม่นนะเจ้าต้องก็เต้าน้ำต้นเหรอเอ้าแก่งแก่งกัน ไปโซกันเจ้าแล้วประเด็นนี้เขาจะมาประยุกต์ คือมันเข้ากับระบบสากลนะเจ้าเสียงโซคนนี้ถ้ามีกะปีอย่างเดียว แล้วอ่อนมันบ่รู้เรื่อง แม่ไปดูงานที่อุดรขอนแก่นคุณแม่บรรเย็นเปิ้นเป็นศิลปินแห่งชาติเปิ้นจับ ตามภาคอีสานเปิ้นอลังการขนาดนะเจ้าดนตรีเปิ้นนะ ก็ไม่ได้ยินเสียงกองมาขันลุมปุ่มปั๊มนะขนาดอีแม่นั่งก็อีแม่เท่านั้นยังช่วยดอกดอกเด็กเด็กอยู่นะ เพราะฉะนั้นเสียงปีของเฮาเนี่ยเฮาฟังแล้วมันง่อมมันเหงา เฮาจะต้องดึงเอาสิ่ง ที่มันใหม่ๆเข้ามาผสมผสานนะเจ้า มันจะได้เป็นประยุกต์ แต่ทำนองซอนั้นยังอยู่อย่างเก่า แต่เพียงแต่เขาจะเอาดนตรีเพื่อมาเข้ามาผสมผสานกันนะเจ้า แม่ยังจะจัดทำจะขอแอร์เอเชียเนี่ยเปิดช่วยอนุเคราะห์ จะอัดเข้าดนตรีสี่ภาคนะเจ้า จะเอาเข้าแคนจะเอาเข้าอังกะลุง แล้วจะเอาเข้า เข้าอย่างก็เข้าขิมเข้าอะไรดนตรีตามภาคกลางตัวนะเจ้าและอันหลายอย่างฉะนั้นถ้าหางเฮา มาช่วยกันพัฒนาอีน่ะไม่จะได้ไปถึงไกล นะเจ้า เสียงจ้อยเสียงโซนี่ มันเป็นของกู้บ้านกู้เมืองหรอกมีการมีงานมีกินตามงานป่วยเอาจ้างโซมา จ้างโซจะมาห้ามยกยอปอบ้านเจ้าภาพมีการมีงานทำบุญกินตามเจอพี่เจอน้อง ไปเอาอีเกมาอีเกมามาห้าม เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาไปจ้างโซเขาไปสื่อนะเจ้าสื่อวัฒนธรรม ซอนี่มันก็มีหลายหลากแต่เวลาเขาไปโซนี่เขาต้องเตือนใจคนฟังพ่องบางทีเพื่อกะขอมา เอาแบบซออันชี่นี่นะเนาะ อืมความจริงคนเฒ่าก็ชี่ได้เหมือนกันนะแต่มันบอกเพิ่งกับหน้าเฮาเห็นมั้ แล้วก็ปลาละอดพอละบ่ได้นะ อีนายบ่ไอยังคือปลาได้พอ หล่อเหมือนดาราหนังไทยป้าพอมาพอไปแล้วป้าก็ใจบดีอ่ะแต่คืนนะป้าก็นอนไม่หลับกระสายกระสับมันก็ไม่หลับสักที คันหูลุกมาผ่านด้วยซ้ำดี คันหูลุกมาผ่านด้วยซ้ำดีแล้วมันคันแถวตีละอีพี่บอกมาได้ อันนี้คือเขาจะมาประยุกต์กันนะเจ้าอย่างนี้คืออันนี้เอาจากคุณหนุ่ม อืม ซอนี่มันบะมี มันบะมีบทมาตรฐานแต่แล้วไอ้รุ่นครูบาอาจารย์อยู่นี้ มันจะเป็นโวหารนะเจ้า แม่ประสบก็แปลกอยู่ บัดทีว่าเพลง วันนี้ขอเพลง ไอ้หรอเพลงที่เขาชอบกันมาเดียวเนี่ย นะหัวใจแลกเบอร์โทร สิบเตื้อมันก็ตื้อห้องอย่างเก่า ก็เป็นบทนั้นเนาะมาตุ้มปะแลกมาตั้งใดแต่ซอนี่ลองอ่ะ โอ้แต่ว่าไปโชว์ให้หาไปฟังก็โชว์อย่างเงี้ย วันนี้ก็โชว์อย่างเงี้ย ก็มาที่เพลงก็จะบอกว่าฮุบเปิ้ล เออ เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องจริงแต่มันก็แปลกแต่จ้างโซที่เป็นนักปราชญ์นะเจ้า สามารถที่ว่าจะด้นสด มาต้องโจดลูกบ้านมา ขอให้ตาได้หันขอให้หูได้ยิน พอตอนนั่งนี่เป็นแลบนะ ขอสตางค์ปะโถมาถึงห้องเอา <laughs> เนี่ยอันนี้มันติดไปน้องว่าโวหารนะเจ้าเป็นเจ้าสอนต้องเป็นนักโวหารคนที่จะเป็นนักโวหารเก่งเขาต้องมีองค์ความรู้ มีความรู้ มีประสบการณ์ เจ้า บางคนก็เออองค์ความรู้นี่ บางคนก็อธิบายไม่ได้นะเจ้า เดี๋ยวแม่วสอนจะทำหลักสูตรออกมาละ ขอแอร์เอเชียเนี่ยขอเงินเปิดแค่แสนมาได้ โอ้โหก็ตึงเฮือวันนี้ก็ช่วยเฮาขนาดนะเจ้าดีอกดีใจ บ้านเฮาเมืองเฮาอ่ะเฮาเป็นคนเมืองแต่แต่เฮาช่วยกันแอร์เอเชียนะคนบอกอู้กับเมืองมาได้สักกรรมอ่ะ คนยืนยื่นมือมาช่วยเฮาเขา อีเมียนบอกว่าจะเอาอย่างมาขอบคุณเปิ้ลนะเจ้า จากนี้เฮาจะได้มาฟังโซคนเฒ่าเนาะ ไม่จะเฒ่าบ่ได้นะ มีไฟอยู่อ่ะ <laughs> พ่อหลวงวินก็ไปก่อนชื่อวินก่อน ก็เป็นนายกอันอะไรอย่างวะ นายกสมาคมปีซอของจังหวัดเชียงรายเนาะ อันนี้ขอเชิญเนอะเจ้า แล้วก็แม่ครูเสงเอ้ยสุริยมนต์นั่นน่ะ อันนี้เปิดเป็นเจ้าซอเสียงหวานสวัสดีเจ้าน่ะน่ะยาผงแดงนะเออแม่ก็อันนี้น่ะแล้วน้องแสงคำนางแล อันนั้นเสียงก็หวานอย่าบอกขนาดนางแลนะ แล้วเสื้อสีส้มอันนั้นสวยสุดาเจ้า โอ้ อันนี้เป็นเจ้าโซตี้ แล้วก็ยังมีน้องๆแถมหลายๆคน วันนี้ถ้าไผ่หัวที่เป็นเจ้าซอ เฮาก็มาซอให้พี่น้องเจียงไฮ้เฮา พี่น้องเจียงไฮ้เฮานี่ก็ชอบฟังซอนะเจ้า โอ้แม่บซอนมาซอเมื่อใดนี่นะโอ้ม่วนอกม่วนใจ เปิ้นช่วยกันวัฒนธรรมของเปิ้นนี่ยอดเยี่ยมเลย เปิ้นฟังซอเนี่ยเปิ้นฟังจ้าง ไม่ใช่จ้างฟังเปิ้นฟังจ้าง บ่มีขี้เหล้าบ่มีขี้ยาเหงานั่งฟังซอปะโต ก็ถูกใจก็ก็หัวใช่กันแน่อันนี้เปิ้น เปิ้นจ้างฟัง ฟังจ้าง